กับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร YLG Bullion and Future อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณมนคะ
ค่ะคุณลูกปัดสวัสดีค่ะ
ค่ะเช้าวันนี้ราคาทองคำนั้นเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำเองนะคะ ในวันศุกร์ก็มีการปิดบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วลงไปทำจุดต่ำสุดที่ระดับประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เอ่อ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ แล้วก็มีการ rebound หรือว่ามีการดีดตัวขึ้นมาเล็กน้อย โดยที่เช้าวันนี้เองก็กลับมายืนที่ระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ โดยที่กรอบในวันนี้เรามองว่าการเคลื่อนไหวน่าจะค่อนข้างแคบนะคะ ระดับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ ก็ไม่น่าจะมีการขยับมากนัก แล้วก็โดยทั้งสัปดาห์ในสัปดาห์นี้เราเชื่อว่าน่าจะเป็นลักษณะของ sideway นะคะ ยังอยู่ในกรอบอยู่ โดยกรอบในสัปดาห์นี้จะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ถ้าเป็นเงินบาทก็จะอยู่ที่ระดับประมาณ สองหมื่นสี่พันสองร้อย จนถึงระดับ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อบาททองคำค่ะ สาเหตุหลักก็มาจากในเรื่องของการที่ราคาทองคำในสัปดาห์ที่แล้วมีการ ลดลงมาค่อนข้างมากนะคะ ในสัปดาห์นี้เราเชื่อว่าก็น่าจะยังไม่ได้มีภาพของการขึ้นหรือว่าลงอย่างชัดเจนน่าจะยังเหวี่ยงอยู่ในกรอบ แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเองกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือ เอส พี ดี อาร์ SPDR Gold เองก็มีการซื้อทองเข้ามาทั้งหมดประมาณ เก้า ตันค่ะ
ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ติดตามบทวิเคราะห์จาก วาย แอล จี เห็นว่าระดับราคาหรือว่าแนวต้านสำคัญคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก เราจะเห็นว่าสัปดาห์นี้สามารถทะลุไปได้ไหมคะ
ในสัปดาห์นี้เรามองว่าโอกาสที่จะมีการดีดตัวของราคาทองยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้น แนะนำว่าขึ้นมาถ้ามีการดีดตัวขึ้นมาใกล้ๆระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด เหรียญจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็แนะนำให้ขายทำกำไรออกมาบางส่วนก่อน เพราะว่าโอกาสในการย่อตัวอาจจะยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องดูว่าที่จุดสำคัญก็คือที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ว่าสามารถผ่านได้ไหม ถ้าสามารถดีดผ่านที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ โอกาสที่ทองจะขึ้นต่อก็ยังมี แต่ถ้ายังไม่ผ่านก็เชื่อว่าน่าจะยังอยู่ในกรอบค่ะ แล้วก็ที่ต้องติดตามเองนะคะ ในสัปดาห์นี้ข่าวที่สำคัญที่สุดจะเป็นในเรื่องข่าวของทางสหรัฐอเมริกา ก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะ ก็เป็นอะไรที่นักลงทุนหลายๆคนจับตามองว่าตัวเลขจะออกมาดีอย่างที่คาดไว้ไหม เพราะว่าในสัปดาห์ที่แล้วเองตัวเลขการว่างงานของสหรัฐอเมริกามีการปรับตัวลดลดลงมาค่อนข้างมากนะคะ นั่นหมายถึง ทรายที่เป็นบวกต่อเศรษฐกิจนะคะ ดังนั้นถ้าในสัปดาห์นี้ตัวเลขของสหรัฐอเมริกายังออกมาดีอีก อาจจะมีโอกาสทำให้ราคาทองมีการปรับลดลง แต่ว่าถ้าตัวเลขไม่ดีก็เชื่อว่าน่าจะทำให้ราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ เฉพาะวันนี้คุณมนให้กรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำไว้ที่เท่าไหร่คะ
ค่ะสำหรับวันนี้เองอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณคุณมนนะคะ คุณฐิภามากที่ให้เกียรติกับรายการของเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะ ก็ปัจจัยการลงทุนในทองคำ